ครับเดี๋ยวลองหยอดหลุมนี้ดูนะครับ เป็นคลองข้างทางนะครับช่องเล็กๆ ใช้เป็นกบยาง S วัน นะครับผม หน้ามีตัวนะครับ คลองมันตันนะครับมีช่องตรงนี้ กัดได้ครับโดน โดนครับ น่าจะเห็นช็อตกัดอยู่นะครับเมื่อกี้ ติดยากแป๊บนึงนะครับผม แป๊บนึงนะ หันกล้องก่อน หลุดนะ โอ้โห ไซส์สวยเลยครับ ไซส์ดีนะครับตัวนี้ สักครู่นะครับเนาะกล้องก็เสียบไม่อยู่ ข้างทางนะครับดินมันแข็ง โอ้ก็ นี่ครับ ปลาช่อนครับ ดูไซส์ครับไซส์ข้างทางนะครับ ไซส์สวยเลยครับ กัดกบยาง S วัน นะครับ S วัน หมายนานัทโคราชานะครับ เต็มปากกัดโหดมากครับตัวนี้ นี่นะครับหมาย เป็นข้างทางนะครับ คลองมันตันนะครับมีช่องตีตรงนี้นะครับผมเลยลองตีดูนะครับ ในเรื่องเลยครับกบยาง S วัน ใบสปินเรียกปลากัดนะครับ ใสสวย สุดยอดมากครับผม